ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการจัดเอาดินน้ำป่าเข้ามาผนวกรวมกันเป็นหลักสูตรที่จะยกระดับไปสู่การแก้ปัญหาความยากจนและการแก้ปัญหาที่โลกเราเนี่ยกำลังเข้าสู่สภาวะโลกเดือดนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ทุกอย่างมีระบบความสำคัญกันและในวันนี้เราก็เอาประสบการณ์ผู้คนที่ทำงานเชิงระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์กรการจัดน้ำขนาดใหญ่ก็คือสทนช.สำนักงานทรัพยากรน้ำธรรมชาติเนี่ยเราก็ได้เชิญผู้อำนวยการภาค 4 ซึ่งดูแลภาคใต้วันนี้เรามาภาคใต้ท่านมารับตำแหน่งใหม่เนี่ยเราก็เอามาเชื่อมโยงเครือข่ายกันเพราะการทำงานไม่สามารถจะสำเร็จได้ด้วยด้านใดด้านหนึ่งเราเอาพื้นที่บ้านพึ่งเนี่ยคนที่ทำงานที่บ้านพึ่งมาเป็นเชิงระบบเอา project manager หลักสูตรชลกรซึ่งเป็นตัว drive เอานักวิชาการที่สอดคล้องที่จะทำเรื่องดินน้ำป่าและเรื่องการแปรรูปเรื่องน้ำเสียเนี่ยผนวกเข้ามาและจัดทีมสังเคราะห์องค์ความรู้เชื่อมโยงเข้ามาเป็นระบบโดยนำกิจกรรมและตัวอย่างทั้งหมดเนี่ยมาเชื่อมโยงร่วมกับผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเนี่ยเรียนรู้ไปโดยไม่รู้ตัวและก็ยังมีการมอบกิจกรรมต่อเนื่องอีกว่าให้ทุกคนนำเอาบทเรียนนี้ไปยกระดับเรื่องของการทำหลักสูตรระยะสั้นที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่และเป็นความต้องการของผู้สอนกับผู้เรียนและก็พัฒนาขึ้นมาเราจะยกระดับสังเคราะห์หลักสูตรระยะสั้นที่มีความหลากหลายเนี่ยมาเป็นองคาพยพของกลไกในการขับเคลื่อนต่อและก็ทำเป็นแบบให้ผู้สอนเนี่ยมีทางเลือกได้นะครับนอกจากนี้แล้วเราก็ยังเตรียมตัวองค์กรกลไกต่างๆเพื่อจะให้ความร่วมมือสนับสนุนทำงานกับภาคส่วนราชการภาคส่วนท้องถิ่นและก็ภาคส่วนเอกชนด้วยวันข้างหน้าเราก็จะได้ติดตามกระบวนที่เราจะต้องมีการต่อยอดออกไปว่าเราจะไปถึงในเชิงระบบนี้ไหมแต่ที่ประชุมผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนเราได้เครื่องมือไปโดยไม่รู้ตัวและก็เป็นเชิงระบบอย่างสมบูรณ์แบบมากครับ
ในการกระทำอะไรทุกอย่างก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องเริ่มมาจากข้างในนะครับต้องเริ่มมาจากใจของเราก่อนใจอยากจะทำก่อน นะครับไม่มีใครบังคับนะถ้ามีคนบังคับเนี่ยมันก็จะไม่เป็นความสมัครใจแล้วก็มันจะไม่ได้เริ่มต้นจากความตั้งใจจริงเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือเริ่มมาจากใจของตัวเองก่อนนะที่ว่าอยากจะทำนะครับแล้วเรียนรู้ที่จะยอมรับนะครับรับฟังเหตุผลรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับแล้วก็เอาทฤษฎีเอาอะไรต่างๆเนี่ยมาค่อยๆปรับใช้นะครับแล้วก็สื่อสารให้คนในองค์กรเนี่ยมีความเข้าใจร่วมกันนะครับทำความเข้าใจร่วมกันเพื่อที่จะให้การดำเนินงานต่อไปเนี่ยสามารถปฏิบัติต่อไปได้ครับ
ได้รู้นะครับว่าในส่วนของการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมันมีความสำคัญขนาดไหน รวมไปถึงนะครับการอบรมเนี่ยได้พยายามจุดปะทุหมายความว่าระเบิดจากข้างในเพื่อที่ออกมาด้านนอก ว่าเราจะต้องไปดำเนินการภายในวิทยาลัยของเราอย่างไร หรือจะต้องไปดำเนินการไปสื่อสารให้กับคุณครูได้เข้าใจเรื่องของน้ำคือชีวิตเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการอย่างไรได้บ้าง อุทัยธานีเนี่ยมันจะต้องใช้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำเป็นหลักในการดำเนินการทางด้านการเกษตร
วันนี้นะครับหลักสูตรชลกรนะครับมันควรจะลงถึงสู่ทุกคนในประเทศไทยโดยเฉพาะเราเป็นประเทศเกษตรกรรมนะครับที่จะรองรับคนทั้งประเทศทั้งโลกด้วยที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็เป็นครัวโลกในภายภาคหน้าที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับผมต้องการให้เกิดขึ้นจริงวันนี้นะครับเราต้องสร้างแนวคิดให้กับลูกหลานเราในภายภาคหน้าว่ามาเรียนเกษตรจะต้องเป็นเกษตรแนวใหม่แบบใหม่ซึ่งมีทั้งองค์ความรู้ที่เป็นทันสมัยเทคโนโลยีเรื่องของ economic ต่างๆนะครับต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพราะเกษตรยุคใหม่จะต้องทำครบวงจรแล้วก็จะเป็นต้นแบบของประเทศในการพัฒนาจนสามารถประกอบอาชีพและเลี้ยงตัวเองได้และมีอนาคตที่มั่นคงได้ครับ